ครับผมสวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับ เครื่องตัวนี้นะ หก หก เอช เค หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ น่าจะสองร้อยแปดสิบแรงม้านะเป็นอ่าเป็น common rail อ่า แล้วก็เทอร์โบนะครับ ตัวนี้ น้ำดันนะครับอ่า ประเก็นฝาสูบไหมนะครับต้องเปลี่ยนประเก็น นะครับน้ำแห้งเลยเพราะว่าน้ำมันดันออกหม้อน้ำเลยนะครับ จะพาทุกคนมาดูสาเหตุที่ น้ำมันดันนะทุกคนนะอันนี้ผมรื้อฝาสูบออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นที่หัวฉีดตัวนี้นะครับทุกคนสังเกตไหมครับ ตรงที่ตรงปลายหัวฉีดเนี่ย มันจะมีแหวนทองแดงรองอยู่ นะครับแหวนรองหัวฉีดแหวนรองปลายหัวฉีดนะตัวนี้ มีหมดนะครับแต่ว่าสูบเนี่ยสูบสามเนี่ยมันไม่มีนะครับทุกคน นะครับ ผมดูในฝาสูบแล้วก็มันมันก็ไม่มีนะครับ ตอนผมคลายน็อตออกมาเนี่ยมันจะ น็อตมันจะไม่แน่นนะครับหลวมๆนะตัวนี้นะครับทีนี้ผมเอาไฟฉายส่องดูแล้วมันไม่มีตัวนี้นะครับ ทีนี้ อ่า มันก็เลยทำให้แรงอัดขึ้นมาตรง ตรงปลอกตัวนี้ปลอกไอ หัวฉีดเนี่ยนะครับเป็นปลอกทองแดงนะครับ ทำให้ ปลอกกั้นระหว่างตัวนี้กับ ฝาสูบเนี่ยมันแตกนะครับทุกคนเนาะ ทีนี้ น้ำมันก็เลยรั่วออกมานี่นะครับ ตอนถอดออกเนี่ยมันน้ำเต็มที่หัวลูกสูบสูบสามสูบเดียวเลยนะครับทุกคน อ่ามันผมก็เลยตรวจหาดูเอ๊ะมันเป็นที่ตรงไหนนะครับก็เลยมาเจอตัวนี้ตัวนี้ต้องต้องเปลี่ยนนะ ปลอกอ่าที่ติดอยู่กับฝาสูบเนี่ยทุกคนเป็นเป็นเป็นทองแดงนะครับต้องต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับ ก็นะครับนี่ก็ มาจากการประกอบเนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมใส่นะครับแผ่นทองแดงตัวนี้นะครับต้องใส่ให้ครบทุกตัวที่หัวฉีดนะครับ หกตัวนะครับตัวนี้ไม่มี จะเป็นคราบน้ำอยู่นะฮะเป็นสนิมนะครับก็เป็นมานานมากแล้วแหละนะครับจนจนปลอกตัวนั้นแตกนะครับทุกคนเนาะ ครับเล็กๆน้อยๆนะครับจากซ่างม้าง อินดี้เนาะก็ดูอ่ากันให้ดีนะครับเวลาประกอบเครื่องนะครับทุกคน โอเคเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับผม